มะสั้นๆ เรื่อง บารมีธรรม ชักนำศรัทธา นักปฏิบัติโดยทั่วๆไป ที่ประกาศโฆษณากันอยู่เปล่าๆได้แต่ประกาศโฆษณาแต่การปฏิบัติมันไม่ถึงขั้นอย่างปัจจุบัน มาเทียบกับของเรานี่ เวลาคนต่างถิ่นเขามาที่วัดเรานี่ เขาจะถามว่ามีงานอะไร เพราะว่ารถยนต์จอดอยู่เป็นแถว ผู้คนก็ไม่ขาด ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะ บารมีของครูบาอาจารย์ที่ท่านสร้างเอาไว้แล้ว หลวงพ่อยังได้เคยพูดอยู่เสมอว่า วัดของเรานี่มันเป็นคล้ายๆกับว่าโรงงาน โรงงานที่ไม่ต้องลงทุนซื้อวัตถุดิบ แต่มีลูกค้าเอามาป้อน เอามาป้อนให้เรื่อยๆ เสียอย่างเดียวว่าบุคลากรของเราที่จะรองรับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้น โดยทั่วๆไปชาวบ้านทั้งหลายที่เขาเร่ร่อนไปมา อย่างไปหาหลวงปู่มหาบัวไปหาใครต่อใครที่มีชื่อเสียงในทางปฏิบัตินี่ พวกนี้ ไม่ตื่นพระหมอวิชาอาคมแต่ชอบไปแสวงหาความดีจากครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าหากว่าพระเจ้าพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้นำในภายใน มีความเข้มแข็ง เราไม่ต้องไปประกาศโฆษณาหาคนเข้าวัด มันจะหลั่งไหลมาเอง ตอนหลวงพ่อมาอยู่วัดนี้ทีแรก คุณพ่อเขานี่ นายวันคมนามูลมาบอกว่าการก่อสร้างพระคุณเจ้าไม่ต้องกระตือรือร้น ขอให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การก่อสร้าง ญาติโยมเขาย่อมดู อยู่แล้ว พอหลังจากนั้นหลวงพ่อก็สบายใจ ใครจะสร้างก็สร้างไม่สร้างก็ตามใจ พอเสร็จแล้วมันก็เป็นเอง ก็เป็นอย่างที่ผู้เฒ่าท่านว่า อันนี้เราสร้างความดีไม่ถึงที่สร้างความดีไม่สมบูรณ์แบบ แต่กลายเป็นคนชิงสุกก่อนหาม ไปมุ่งหาแต่สมบัติหาแต่วัตถุแต่คุณธรรมไม่สนใจ พอเสร็จแล้วมันก็ไม่มีเครื่องดึงดูด คุณธรรมที่มีอยู่ในจิตในใจของท่านผู้ใด ไม่เฉพาะแต่นักบวช แม้แต่คฤหัสถ์ มันก็สามารถดึงดูดศรัทธาประชาชนได้ โอวาทธรรม หลวงพ่อพุทธานิโยวัดป่าสาลวัน คัดมาจากหนังสือ ฐานิยบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเอ็ด หน้าที่ ยี่สิบสอง ถึงหน้าที่ ยี่สิบสาม ธรรมะ ธรรมทาน อนุโมทนาบุญ อนุโมทนาสาธุ สาธุธรรม